พิมพ์นี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์สุโขทัยพิมพ์พระประธานสองหูนะครับ ผมไม่ขอขึ้นมูลค่านะครับ แต่ให้สำหรับเฉพาะท่านที่มีความศรัทธา และเชื่อมั่นในศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินนะครับ มาครอบครองไปนะครับ อันนี้เป็นปูนเปลือกหอย เป็นพระที่สร้างในราวปี 2409 นี่ถือว่าเป็นเนื้อพระพิมพ์พระ 7 พิมพ์ที่สวยที่สุดของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัย นะครับ ก็เรียกได้ว่าพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์สุโขทัยพิมพ์พระประธานสองหูนะครับ ท่านแกะพิมพ์ได้ สวยมาก เนื้อผิวพรรณวรรณะ รุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าปลอมยากครับ ผมยังไม่เคยเห็น นะครับ <coughs> ยังไม่เคยเห็นของที่ ปลอมมาพิมพ์นี้ เนื้อแบบนี้นะครับ ยังไม่เคยเห็น โอ้โห เป็นไงฮะ สวยคลาสสิก เก่ามากนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครได้ครอบครองก็ถือว่า ท่านมีบุญวาสนาครับ เพราะว่าแม่พิมพ์รองรับชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมฮะพระกันสองข้างคมคมบางๆ เล็กๆ ผิวพรรณเนี่ย เหมือนงาช้างนะครับ ผิวพรรณวรรณะผมบอกได้เลยว่าต้องดูแบบนี้นี่ นะครับ สวยมากนะครับ รุ่นนี้ต้องส่องแบบนี้นะครับ แต่ละองค์เนี่ย เรียกได้ว่าระดับ ท็อป นะครับ ทุกองค์นะฮะรุ่นนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระมูลค่า ต้องมี 20 ล้านขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ 1. มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน 2. มวลสารครบตามตำรา 3. มีแม่พิมพ์มารองรับ 4. มีทดลองพิมพ์ที่ระบุถึงพศในการสร้างมารองรับ ผ่านกระบวนการตรวจสอบที่ได้มาตรฐานในระดับสากลมารองรับ นะครับ มีการบันทึกลงไปในคัมภีร์ นะครับ กระดาษไทยขาวไทยดำนะครับ ถึงการสร้าง นะครับ มีแม่พิมพ์ชัดเจน ทดลองพิมพ์ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ ความเก่า พื้นผิวด้านล่างเห็นไหมฮะ แตกลายสังคโรค นะครับ การหดเหี่ยวพื้นผิวด้านบนเนี่ยเหมือน งาช้างเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ปลายด้านนี้เชิดขึ้นนะครับ ส่วนปลายด้านนี้เนี่ย ปาดตรงนะครับ นี่คือ พิมพ์พระสมเด็จและเนื้อพระที่สวยมากนี่แหละครับพระถ้าจะเล่นกันระดับ100 ล้านต้องแบบนี้นะครับและที่สำคัญพลิกด้านหลังมาเห็นเลยไหมฮะโอ้โหนี่คือเหล็กไหลครับนี่คือทำให้พระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีมีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมวลสารเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของผงเหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำผงหยก นะครับทองคำนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองดินแสงอรุณ นะครับจะไปเปรียบเทียบกับปูนขาวที่สร้างปลอมขึ้นมามันไม่ได้ครับกายภาพแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ เวลาเราเห็นที่เขานำพระเขาบอกว่าพระแท้มูลค่า90 ล้านพอเห็นแล้วมีแต่ปูนนะครับ กายภาพไม่ได้อะครับ เพราะฉะนั้นสมัยนี้ต้องศึกษาให้กว้างๆเพราะคนเขาดูพระเขาฉลาดขึ้นนะครับเพราะว่ามีข้อมูลมีหลักฐาน นะครับมีของแท้ให้เห็นมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครนำพระสมเด็จที่ไม่แท้ออกมาโชว์เนี่ยครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านดูเป็นนะครับ พอเห็นปุ๊บก็รู้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูองค์ที่2กันนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่2นะครับผมให้รหัสเป็น A02 ครับ ต้องบอกได้เลยว่าสวยทุกองค์นะครับด้านหน้าด้านหลังครับ โดยเฉพาะเนื้อหาแบบนี้นะครับ ต่อไปรุ่น7พิมพ์เนี่ยนะครับมูลค่าขั้น ต่ำเนี่ยจะสูงมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมนำมาแบ่งปันให้ เฉพาะผู้ที่มีความศรัทธา ชื่นชอบ ในพระสมเด็จวัดระฆังกุฎทุ่งหลวงวิชาญเจรนัยนะครับเชื่อในหลักฐานเชื่อในประวัติ เชื่อในที่มาที่ไปนะครับที่สามารถเรียนรู้ได้พิสูจน์ได้จับต้องได้ นะครับ ก็มาบูชากันไปนะครับก็แบ่งปันให้นะครับใน มูลค่าพิเศษเห็นไหมครับเนื้อหาแบบนี้ครับ ปลอมยังไงครับปลอมไม่ได้หรอกครับเนื้อแบบนี้นะครับ โอ้โหความเก่าผิวพรรณด้านบนเนี่ยเห็นไหมฮะยังกับกระดูกนะครับ มีการแบ่งตัวเป็นจ้ำๆผิวพรรณวรรณะมีความเหี่ยวมีความฉ่ำมีความนวล นะครับเนื้อแตกเป็นจ้ำๆเห็นไหมฮะการวางแขนวงแขนซอกแขน นะครับ การขับของผงเกสร นะครับการแตกรากผักชีแตกลายสังคโรคนะครับเส้นแซมบางๆ นะครับ150 ปี นะครับขึ้นต้องมีการหลุดบ้างนะครับ จะให้แบบโอ้โหสมบูรณ์กิ๊บกิ๊บเลยโอ้โหอันนั้นหายากนะครับยากยากด้านหลังเห็นไหมครับมีการหดเหี่ยวผงเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่แหละคือ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือกลุ่มของผงเหล็กไหลมีทั้งเหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลไพดำ นะครับผงหยก เนี่ยแม่เหล็กดูดติดแต่เวลาสแกนออกมาแล้วเนี่ยค่าเหล็กน้อย นะครับ ผิวพรรณวรรณะแบบนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆผมชอบเลยนะครับ ผิวพรรณลักษณะแบบนี้นะครับเรียกได้ว่า หายากหาชมยากครับ โอ้โหนะครับสุดๆจริงๆใครบอกว่าพระสมเด็จสวยเอามาแข่งกับเนื้อนี้หน่อยนะครับผมบอกได้เลยว่าเนื้อนี้เนี่ยสุดๆสวยสุดๆจริงๆนะครับยังไม่เคยเห็น เนื้อไหนสวยมากกว่าเนื้อสมเด็จแบบนี้นะครับยังไม่เคยเห็น <coughs> ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ยิ่งส่ององค์จริงนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในกลุ่มของพิมพ์สุโขทัยพิมพ์พระประธานสองหูนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่า สมบูรณ์ขนาดนี้นี่แบบ สุดๆแล้วนะครับมูลค่าพิเศษจริงๆนะครับก็วันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นให้เพียงแค่10องค์เท่านั้นนะครับ10องค์ เห็นไหมฮะ โอ้พื้นผิวนี่แตกการแตกเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะแตกเป็นธรรมชาติมีคราบ นะครับ อังอิ้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของคราบผงเกสรที่ถูกขับยังหลงเหลืออยู่นะครับยังหลงเหลืออยู่ ผงเหล็กไหลผงพุทธคุณ นะครับ โอ้การแกะพิมพ์ดูฐานชั้นล่างนะฮะ แกะได้สวยมาก นะครับปลายนี่เชิดขึ้นตรงนี้ก็ตัดปาดลงนะครับ ก็กายภาพของพระสมเด็จจริงๆนะครับ สวยทุกองค์ทุกอนูขององค์พระนะครับ ซอกแขนลึก นะครับพระกันคมๆใบหน้าเสี้ยมนะครับ พื้นด้านหลังนี่หินอ่อนเลยนะครับเป็นหินอ่อนเลยนะครับถ้าเราไปดูในปูนเปลือกหอยเก่าๆนะเราก็จะเห็น กายภาพแบบนี้นะครับเจอแบบนี้นี่ มูลค่าแบบนี้หาไม่ได้นะครับ สวยมากนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่3ไปดูองค์ที่4กันนะครับ องค์นี้รหัส A04 นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ เอาเป็นรุ่นละ5องค์แล้วกันนะครับ10องค์จะเยอะไปหน่อยเอารุ่นละ5องค์แล้วกันนะครับเพราะยังเหลืออีก3รุ่นเนี่ย นะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับเป็นไงฮะผงเหล็กไหลดินเจ็ดโป่ง นะครับอิฐพระซุ้มกอนะครับเหล็กไหลเงินยวงนี่แหละครับ ธาตุความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระนะครับ อยู่ที่มวลสารตรงนี้แล้วก็ ความเก่า เนื้อหา นะครับ ต้องส่องให้เห็นความคลาสสิกแบบนี้ให้ได้นะครับ โอ้โหด้านหลังนะครับเห็นแบบนี้นะครับ เก่าจริง คลาสสิกมากนะครับสวย หลายๆท่านมาส่ององค์จริงเรียกว่าวางไม่ลงกันเลยนะครับถ้าใครเห็นพระเนื้อนี้รุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนใจกันทุกองค์นะครับที่อยากได้แบบนี้นะครับ บางท่านก็ชอบหนึบนุ่ม นะครับที่มีส่วนผสมของข้าวสุก นะครับก็จะเป็นยุคต้น นะครับอันนี้เป็นยุคปลายนะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์ สวยมากนะครับ องค์ที่5นะครับองค์ที่5องค์นี้ องค์ที่4นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นองค์ที่5นะครับขอเปลี่ยนรหัสนิดนึง A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ เดี๋ยวรุ่นถัดไปเรามาดูในส่วนของพิมพ์ สังคติบ้างนะครับ อันนี้ นะครับเดี๋ยวเราชมรุ่นนี้ก่อน อีกสักหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมฮะเนื้อหาความเก่าเนี่ยเนื้อแห้งขาวนะครับ ขาวงาช้างนะครับขาวงาช้าง <coughs> เห็นไหมฮะเนี่ยโหเหล็กไหล เนี่ยคือ เห็นเหล็กไหลก้อนนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเนื้อหาแบบนี้ด้วยแล้วมีเหล็กไหลด้วยเนี่ยโหรับรองได้นะครับหาชมยากครับ ผมบอกได้เลยว่า สวยๆเนื้อหาแบบนี้นะครับ แล้วมูลค่าแบบนี้เนี่ย นี่คือพระมูลค่าขั้นต่ำ20 ล้านขึ้นนะครับ วันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับแบ่งปันให้จริงๆเดี๋ยวถัดไปนะครับเรามาชมในส่วนของพิมพ์สังคติพิมพ์ใหญ่กันนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะเราก็จะมีบริการนะคะทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆเป็นกันเองแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะเรียบๆง่ายๆสไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหารเพราะทุกคนที่เข้ามานะคะก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆอาหารรสชาติดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะโดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะอร่อยมากค่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหารแล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะอายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะมีให้สแกน QR code นะคะจะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ